นาทีฉุกเฉิน ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลท้ายบ้านใหม่ จังหวัดสมุทรปราการ ถูกใช้เป็นศูนย์รีไซเคิลเยาวชนเพื่อให้ห่างไกลจากยาเสพติด
ไอ้เราก็เอามาบำบัดในชุมชน เราก็เปิดโครงการรีไซเคิลเยาวชนมาอยู่แล้ว มานานแล้ว ทำโครงการเนี้ยมานานแล้วนะ
บาสและอ้วนก็ได้ผ่านโครงการของผู้ใหญ่กบมาแล้ว ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว
ไอ้อ้วนบาสเหไปปะเนี่ย
ไม่เห็นพี่ เห็นครับ เขาไปกับแฟนเขาเมื่อวานนะพี่
อ้วนอ่ะมันบอกกับเขา บอกเขาว่ามันเห็นมันอยู่กับเมียเขา เขาเลยคิดว่ามันรู้เรื่อง
เอองั้นอ้วนขึ้นรถมากับกู เออพี่แล้วผมอ่ะ มึงเดินตามกูไป ไอ้ไปมันยืมตังค์กูไปสัตว์
เขาอ่ะก็มาประมาณช่วงเช้า มาด้วยอาการโมโหอ่ะ
เออไอ้อ้วนงั้นมึงขึ้นรถมากับกู
แล้วผมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเดินตามกูไป
ก็อยากรู้ว่าเขามาตามเรื่องอะไร มาตามเรื่องเงินเท่าไหร่อะพี่
มาเฮ้ยพี่อย่าพูดเยอะดิวะเฮ้ยพี่เนี่ย มา
คงไม่มีอะไรหรอกครับพี่ เพราะผมกับอ้วนก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเขาคงมาตามเฉยๆแหละ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่พาผมไปไหนเนี่ยเฮ้ยพี่
เออ มาเถอะ
เฮ้ย
มาเถอะมึงอะนั่งนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอะลงมานั่งนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงอะเห็นไปปะเนี่ย
ผมเห็นพี่ แต่วันนี้ผมไม่เห็น แล้วพี่พาผมมาทำไมเนี่ย
มันเอาตังค์กูไปอ่ะ
ผมไม่รู้ดิพี่
มึงไม่รู้เหรอฮะมึงไม่รู้เหรอมึงไม่รู้เหรอวะไม่ไม่รู้เหรอมึงมึงรู้ไหมมึงไม่รู้เหรอ ไม่รู้
เฮ้ยพี่
เขาก็ทื่ออะพี่ เขาเค้นอ่ะ ทื่อจนอ้วนเลยอะพี่
แล้วมึงอ่ะ
ผมไม่รู้พี่ผมรู้จริง
ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวกูโทรตายเบียร์มา เดี๋ยวเจอกู
เขาก็โทรตามมา พอห้านาทีเขาก็มาถึงละ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอเบียร์แน่ เฮ้ยเบียร์เออ เฮ้ย
โอ้ยพี่ พี่อย่าพี่อย่าพี่อย่า
โอ้ยโอ้ย
เขาก็มาตีหัวผม ตีหัวผมสองที ผมก็บอกไม่รู้เรื่อง
ลุกขึ้นมา มึงจำไว้นะเว้ย มึงห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
ครับพี่ครับ
จำไว้นะ มึงรู้นะถ้ามึงบอกเกิดอะไร
ครับ
รู้นะ มามึงอะ
ก็รู้สึกกลัว ก็กลับเข้าบ้าน เข้าบ้านก็ทำงานบ้านปกติ
สามวันต่อมาบาสก็ได้รู้เรื่องราวคนที่จับตัวอ้วนไป
เฮ้ยบาสรู้เปล่าไอ้เก่งโดนจับแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะตัวเรื่องอะไรอ่ะ
มันโดนรอบซื้อยาเสพติดอ่ะ
แล้วมึงเห็นอ้วนบ้างปะ
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ
ผมก็คิดว่าอ้วนก็คงไม่หนักหรอก
และบาสก็ได้ย้อนกลับมาดูอ้วนที่ห้องของเก่ง และเขาพบว่า
อ้วน
อ้วนอยู่ในอาการหมดสติแต่กลับมีแป้งทาไว้ทั่วตัว
อ้วนอ้วน อ้วน อ้วนเฮ้ยอ้วนเฮ้ยเพื่อนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ้วน
ผมไม่คิดอะไรแล้วพี่ตอนนั้นน่ะ
ใจเย็นเว้ยกลับมาช่วยนะเว้ย
อ้วนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งแพทย์พบว่ากะโหลกศีรษะของเขาแตก มีเลือดคั่งในสมอง และไม่รู้สึกตัวนานถึงสามวันแล้ว และในตอนนี้ อ้วนอยู่ในสภาพที่เรียกว่าโคม่า และมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมาก
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับหลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วอีกสองวันเนี่ยนะครับ ก็นายรุพลอ้วนเนี่ยนะครับก็ถึงแก่ความตาย
เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมนายเบียร์ทันที ซึ่งมีพยานหลักฐานแน่นชัด ซึ่งก่อนหน้านี้เก่งเพื่อนที่ร่วมลงมือถูกจับกุมก่อนแล้วในคดียาเสพติด และทั้งคู่ได้รับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
ทางผู้ต้องหาเองเนี่ยนะครับก็ให้การว่าจริงๆแล้วต้องการที่จะขู่ไม่ได้กะทำให้ตาย
อ้วนวัยเพียงสิบหกปีต้องเสียชีวิตลงจากเหตุการณ์เข้าใจผิดจากกลุ่มผู้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเป็นเรื่องยากที่ผู้เป็นแม่จะทำใจได้
ไม่น่าไม่น่าจะเกิดแบบนี้ได้ เพราะลูก ไม่เคย ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเขาจะเจอแบบนี้
อยากจะเตือนว่านะครับในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะฮะแล้วก็ใครที่ ไม่เคยเข้าไปยุ่งไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยอย่าไปยุ่งอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับบางครั้งเราเลิกแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ยังเสพยังค้าขายอยู่เนี่ยก็ยังคิดว่าเราเนี่ยยังไม่เลิกก็ยังเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันเนี่ยนะครับผมว่ากรณีเนี่ยสาเหตุจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเลิกแล้วเขาย้ายจากสิ่งที่อยู่ไปเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ก็คงไม่เกิดเหตุนี้ขึ้นนะครับ
หากคุณมีเรื่องราวเตือนภัย ติดต่อมาหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นี้ หรือทางนาทีฉุกเฉินแฟนเพจ นาทีฉุกเฉิน